เล่นกับพ่อแม่ปะโอ้อุ้มครับพ่ออุ้มครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เจ้าคือเรื่องให้ดูดนมดูดนมพ่อเออเออพ่อโอ้โห ไอ้มาเป็นอสุรไม่พูดไม่ได้อุ้ยเดี๋ยวโดนแบนโอ้โหมาเป็นตัวเลยเอ้ยอย่าแบนผมนะครับผมนะมันผมไม่ได้ตั้งใจให้เกมมันเป็นอย่างนี้นะครับบอสนะเอออย่ามันติดลงติดเหลืองนะไม่ได้นะผมเกมฮาๆนะ หมาก็หาเรื่องซะแล้วตูเฮ้ยนี่อะไรนะอ๋อมุ่งหน้าเข้าสู่แกนไลน์นี่นี่จึกเข้าไปนี่เฮ้ยพี่แข็งแรงสุดในใต้ล่าแล้วนี่นี่พี่บอกของจริง โอ้ไม่มีตัวไหนแข็งแล้วพี่แล้วโอเคอันนี้ผีแทนไป โอ้เกิดมาแล้วครับผมเกิดมาแล้วครับปีเตอร์เกิดมาแล้วครับ ชื่ออ้าวโอเคชื่อตดนี่กูปวดตดพอดีเลยปวดขี้นะแต่งวะไหน โอเคขาดมานะครับคือมันมันชื่อว่าอะไรร้อยร้อย year simulator นะมันก็แบบนี่ไงหนึ่งหนึ่งหนึ่ง year เดียหนึ่งไงไหมก็คือแบบร้อยปีนะอายุร้อยปีเรานะ simulator อายุร้อยปี แวแวแว แว ไหนดูดิอ้อแอครับอ้อแอพ่อจ๋าแม่จ๋าโอ้พ่อพ่อพ่อดูใจดีโอ้แม่ขาวแม่ใช้ได้อยู่เนี่ยอาจจะ เอ่อเลือกพ่อแล้วกันนะนี่โอเคสวัสดีครับพ่อข้าไปหาพ่อคืออะไรเล่นเล่นกับพ่อแม่อย่างเงี้ยเหรอเล่นกับพ่อแม่เหรอโอ้อุ้มครับพ่ออุ้มครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เจ้าคือเรื่องให้ดูดนม ดูดนมพ่อเออเออพ่อโอ้โหพ่อเฮียพ่อ เฮ้ยคือการเลื่อยดูดนมมาเอ้ยแก้ได้ไหมแก้ไขได้ไหมกูกูจัดกูจัดมากเลยสัตว์เอ้ย อ๋อเลือกใหม่ได้โอเค โอ้ยเวนเกมเชี่ยนะกูแบบเอ้ยนึกนึกเล่นกับพ่ออะไรอย่างงี้เชื่อว่าไปดูดนมเฉยเลย ชิบหายขาดแม่ครับแม่จ๋าดูด โอเคเฮ้ย โอ้ยแม่กูเซนเซอร์เซนเซอร์โอ้ยบินจะบินจะแค่โอ้พ่ออยากดูดบ้างพ่อไม่ต้องเลยสัตว์เมื่อกี้โอ้ยเวนจะอ้วกชิบหายเอาละโอ้อย่างว่องไวว่าปีที่สองกลับชาติมาเกิดแกกูคนเด็กเทพนี่เพลมาเลย นี่โอเคอันนี้อะไรอะไรวะเนี่ยอ๋อคานโอเคโอเค เซนบอกว่าให้คานหลบหลีกโอเคง่ายชิวโหแม่ครับผมมาแล้วครับแม่ผมมาแล้วครับแม่ อยากดูดนมแม่ครั้งได้ไหมแม่ โอ้แม่อุ้มน่ารัก เอาละอืมต่อไปโหง่ายว่ะชิวให้เกมก็แบบ เฮ้ยปั่นๆดีเหมือนกันนะเออเอาละสามขวบเอาละโอ้ยเดินเดินคานคาน โอ้ยเดินอุ้ยเดินเดินจะแค่สามขวบเดินได้แล้วโคตรโคตรโคตร genius อะ นี่อะไรเนี่ยเฮ้ยโหของเล่นดิเฮ้ยนี่โมเดล เออนักรบนี่โมเดลนี่โหโคตรเท่โอ้ เขย่าเขย่าเด็กเคียดีวะ <laughs> เฮ้ยพ่อมาเฮ้ยของเล่นกูโอ้ยเวนกูจะขอเมียซื้อได้โอ้โหตกใจ ไงพ่อแล้วยังไงพ่อเรื่องของพ่อเด็กนี่ <laughs> กูว่าแล้วไอ้เหี้ย โอ้ พ่อเข่าสุดเลยโอ้เด็กโคตรเด็กเหี้ย
Why the ending is so wild?
เอ้ยกูเด็กเหี้ยวะเฮ้ยโฆษณาเหี้ยอะไรเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะไรโอ้โอ้ระเบิดกันเป็นโกโก้คันตุ้มอ๋อไม่ใช่เอาโถ่เอ้ยหรือว่าแบบจะกลายร่างเป็นตัวเชี่ยอะไรแบบว่าเออเป็นแบบเป็นฉีกมากอะไรเงี้ยเอาละครับผมเยียห้าโอเคโอ้โหห้าขวบเฮ้ยห้าขวบมึงเรียนแล้วเหรอเดี๋ยวเฮ้ยห้าขวบเราโตก่อนวัยไงเราเก่งไง
No cap.
เอออุ้ยคุณสาวอุ้ยสาวเว้ยเห็นสาวแล้วก็ต้องใส่อะไรวะเนี่ยอะไรโอ้โหเตาะน้องอยู่นะโอ้โหลุกให้ไวพี่จีบน้องได้ไหมจ๊ะ
Linimina
แกมีอะไรดีเหรอฮะโอ้โหบ้านพี่รวยควยไปทองพี่บอกเลยกันดั้มพ่อพี่นี่เต็มบ้านของจริงอยู่ละพี่หักคอเล่นทุกวันอะ <laughs> รอพ่อตัวเองซะแล้วสัตว์เอาระดานต่อไปนี่เลยเยียหก
Uh uh uh.
อะไรเข้าไปดีๆเลยนะไปยุ่งกับผู้หญิงนะอ๋อไม่ใช่ให้ขัดส้วมโถ่เฮ้ยเดี๋ยวคุณแม่จะด่าเอาละขัดส้วมไปเลย ไวเลยโอ้โหเมื่อกี้อุตส่าห์แบบได้หญิงแล้วอะไรวะเฮ้ยโอ้โหบอกบ้านเรามีกันดั้มด้วยโอ้โหนี่เธอเธอตกลงเลยเช็ดเช็ดเช็ดให้ถึงเส้นให้ถึงเส้นนี่ง่ายโอ้โหเสร็จไวไปต่อหญิงต่อโอ้โหเล็บโยเล็บโยไปเลยไปเลยไปเลยหนูเอาละครับกลับมาต่อนะโอเคโอ้โหเมื่อกี้ผมกำลังกดเลยโอ้โหแล้วแม่งไลน์แมนโทรมาบอกพี่มึงสั่งข้าวมึงอย่าลืมนะพี่โอ้โหรีบไปเอาเลย <laughs> โอเคกลับมาต่อนะครับมาไหนเมื่อกี้มันซูมมามันอยู่ที่แคมป์อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเฮ้ยผมเลือกไปเลยตกปลาไปเลยจนไม่มีตังค์อะทางขวาบอก join team อะไรก็ไม่รู้ อ๋อทีมทางขวาเนี่ยนะโอ้โหอิจฉาโอ้เล่นโอ้โหสนุกสนานโอ้โหโอ้โหผู้หญิงโอ้โหเสียดายแม่งเฮ้ยไม่มีตังค์โอ้ยผู้หญิงเพียบเลยอะไรอะไรเนี่ยดึงดึงเหรอดึงกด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 ปึ๊บปึ๊บโอ้ยโอ้ยช่อนมาแล้วมาแล้วอิ่มกันละงานนี้เฮ้ยวันนี้มีกินแล้วอาบังมีกินแล้วเอาเป็นอาบังไปแล้วกูเฮ้ยอะไรให้รางวัลอะไรไม่เอาโหโฆษณามึงเยอะเหลือเกินได้บายไงไม่ได้ไอเวทไม่ให้มึงหรอกไอเวทเอาละได้ของขวัญอะไรเนี่ยเฮ้ยเดินมาได้ของขวัญว่าอ้าว อ้าวลดราคา ad โอเคสิบเอ็ดชั่วโมงนี้คุณโปรโมชั่นพิเศษเหลือเก้าสิบเอ็ดบาทโอ้ชิบหายโอ้ยเกมฟรีนะ ad เยอะเหลือเกินแม่งมีการจ่าย ad ด้วยอันนี้อะไรอ๋อให้วิ่งแตะตัวโอเคไปเลยมาโอ้สบายวิ่งเลยจับนี่เด็กเว้นไปไหนนี่ไงหนึ่งทีวิ่งดักวิ่งดักจุกจุกนี่วิ่งดักวิ่งกลับมานี่ ชิวสบายกูนี่นักวิ่งนักวิ่งไล่จับระดับโลกนี่ตัวตึงตัวตึงหมู่บ้านเอาละเก้าแล้วโอ้ยเก้าขวบเว้ยไหนอยู่บ้านโอ้ยไม่มีพ่อแม่ไม่มีใครอยู่เปิดมาทิชชู่ไปดิทิชชู่ไปอ้าวไม่มีเอ้า อะไรวะโอ้ไม่มีทิชชู่กล้วยเอากล้วยเอาแต่งตัวโอ้แต่งตัวเป็นกล้วยโอ้ยกล้วยมาแล้วครับผมกล้วยสวัสดีครับวันนี้ตดตดชื้นยืนเหนียวจะไปเสียวกันนะอ้าวอ๋อสวัสดีสาวๆสวัสดีจ้าอ๋อฮาโลวีนนะอ๋อวันนี้วันฮาโลวีนไปเที่ยวกับหญิงโอ้ยเป็นไงสองสาวหน้าหม้อคือคือขนเล่นเลยเฮ้ย เออไปแล้วเดินแล้วโหเปรียวๆเปรียวๆเอาละไปไหนดี อ๋อบ้านทางซ้ายนี่บ้านแบบดูดีทางขวานี่เฮ้ยทางขวานี่โหนี่เรามาฮาโลวีนนะสวัสดีครับมันจะน่ากลัวสักแค่ไหนก็เชียวบ้านหลังนี้โอ้ยตกใจโอ้เอาเอาของขวัญมา โอเคนี่อะไร trick or treat อะไรอย่างนะใช่ไหมที่ฝรั่งก็เล่นกันนะโอ้เอาแล้วโอ้ได้ลูกอมแดกบนแมงแดงแดกฟันกันหมดแล้วโอ้ยกูจะกวยเลยกูจะซับเอาแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะไปต่อก็ได้เลขสิบเปิบมาไหนอะไรโอ้สาวว่ายน้ำโอ้ตอมแปมปอแปมโอ้ยโอ้ยพ่อโอ้ยพ่อจ๋าจับไว้หน่อยโอ้ยโอ้ยหญิงหญิงโอ้ไปแม่งเลยสัตว์รอหาอะไรนะโอ้โหไปเลยพ่อปล่อยผมลูกกูคือหน้าหม้อเดียวเฮ้ยเอาไปเลยลูกไปเลยโอ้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 ยจมพ่อจม เกือบตายกูเกือบตายและและไอ้นั่นคือไม่ใช่สาวนั่นเป็นเด็ก <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ไหนอะไรวะเนี่ยโอเคฝึกไปเลย โอเคอ๋อนี่ไงโอ้โหว่ายโคตรโหดมาแล้วโอ้โหโคตรไวไอ้เหี้ยกลายเป็นยิมนาสติกทีมชาติไปแล้วโอ้โหแม่งฝึกวันเดียวเหี้ยโหดชิบหายเลยเฮ้ยนี่กูเป็นใครวะเนี่ยกูอยู่ต่างโลกปะเนี่ย เอาละไหนต่อมามาดิมาดิลูกเอ้ยมาดิโอ้โหสายยางบลูทูธเหรอพ่อไม่มีไม่ไม่มีสายด้วย อ่ะอ๋อฉีดไปปูดปูดโอ้โหทำความสะอาดรถ ฉีดปืดโอ้โหโดนพ่อใช้งานครับผมนะอายุปูนนี้แล้วก็ต้องช่วยเหลือพ่อแม่ได้แล้วนะเอานี่ฉีดฉีดเอาละโอเคโอเคอันไหนนะอ๋อเสร็จแล้วเหรอโอเคโอเคไม่ขึ้นแล้วอ๋อด่านต่อไปนี่พ่อไปทำอะไรมาวะเนี่ยเฮ้ยพ่อมึงไปจอดในที่ห้ามจอดไปเนี่ยที่จอดคนพิการแล้วเนี่ยมึงทำตัวไงเนี่ยพ่อโอ้โหโอ้ยเละเป็นขี้นะใครก็มาฉีดอะไรเต็มไปหมด เอาละ next มานี่พ่อมึงหนักพ่อมึงอาการหนักมากโอ้โห อะไรเนี่ยโอ้โหสบงสเปรย์โอ้โหเอาละพ่นพ่นเอาให้เต็มร้อยเต็มร้อยนิดเดียวริมนี่ปืดโอเคผ่าน perfect เอาแล้วได้ค่าขนมแล้วโอเคพอให้ค่าขนมแล้วไปต่อไปต่อเอาละผมข้ามมันสิบสองไปเลยแล้วกันนะมันมีอะไรเรื่องเกี่ยวกับศาสนานะเข้ามาด้วยนะผมกลัวเดี๋ยวแม่งเงินช่องแม่งติดติดเหลืองบ่อยอยู่ช่วงนี้โอ้โหเฮ้ยเอาละบางอันก็ต้องข้ามนะครับผมนะแต่อันดูดนมผมจะไม่ข้าม <laughs> อุ้ยอุ้ยผมกลายร่างเป็นผู้ใหญ่ทุกคนผมอายุสิบสามแล้วผมกูโตชิบหายเลยเฮ้ยไปเรียนด้วยเฮ้ยโรงเรียนโห high school อ่ะเฮ้ย high school สิบสามแม่งไป high school แล้ววะเฮ้ยเอาละมาแล้วผมเดินหล่อเท่มาเลยโอ้โหเป็นไงกูแต่งตัวแบบโคตรเท่อะมึงไงอืมเอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ยสะดุดอ้ออ้อเจ็บปวดครับเจ็บปวดเอ้ยโอ้ยเหม่งไอเวนไอไฟนี่โหรออะไรอะรออะไรอะ เรื่องต่อยขอให้บอก เรื่องถอกขอให้จัด พัวเขาให้เอ้าเขียวไม่ใช่เหรอวะเฮ้ยมึงมึงยังไงมึงยังไงโอ้ยสวนสวนมึงกล้าสวนเหรอกล้าสวนเหรอกดบนบนดิ นี่อ๋อโอเคนี่ไงโอ้ยหนูต้องกดสีแดงสีแดงมึงยังไงมึงยังไงอย่าอย่าอย่าให้ตากูอย่าถึงตากูพี่งานสุดหลอดมี perfect โอ้โหคลิติด critical หน้าทิมกันมาเลยโอ้โหเป็นไงกองเชียร์หลบหน่อยหลบหน่อยน้องคนจ่อจะเดินมานี่สาวมานี่โอ้ย โคตรโหดอ่ะโคตรอันตรายจากนั้นคือก็คือแบบขึ้นคอโรงเรียนเลยกลายเป็นอันดับหนึ่งของเรียนเลอะเลอะเทอะละอะไรสิบสี่มาด้วยไหน โอ้ยหญิงหญิงหญิงไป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 โอ้รีบรีบเลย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 อย่าอย่าอย่าได้ช้า เดินไปปืดเฮ้ยไอเหม่งไอเหม่งไอเหม่งหลบไอเหม่งก่อนเดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย ไปครับวิ่งไปครับจังหวะนี้สี่คูณร้อยครับสวัสดีครับน้องสาวไหวหรือเปล่าเบเบ้ มีแฟนยังจ๊ะ เออยังไม่มีอะค่ะงั้นพี่ขอเลยได้ไหมจ๊ะ พี่อะบอกเลยว่ารักจริงหวังแต่งแน่นอนโอ้โห คุยหนึ่งนาทีมีลูกกันละไอเวร โอ้มึงไวเนาะโอ้โหข้ามแล้วโอ้อายุสิบห้าแล้วเป็นสาวลำวงอะไปแล้วครับข้ามเลยโอ้คืนนั้นคิดถึงเธอจังเลยวันนี้ได้จูบเธอ ตื่นมากลางดึก อ๋อยืดมีขี้เกียจ ตื่นมาเอ้ย สาวซะหน่อยอ้าวไม่ใช่อะไร go to school skip อ้าวอะไรวะไปโรงเรียนเหรอโอเคไปเลยมึงโตมากเลยว่ามึงไม่น่าไปโรงเรียนนะเนี่ย เอาละไปโรงเรียนโอ้วันนี้อาจารย์จะมาสอนหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองนักเรียนโอ้อาจารย์โอ้สุดยอดมากครับอาจารย์โอเค เอาละมาครับใครมาเนี่ยนักเรียนใหม่หรือเปล่าเข้ามาเลยเข้ามาเลยหนุ่ม เฮ้ยเดี๋ยวนะแต่งตัวคุ้นๆเอ้ยอย่าบอกนะว่านี่กูอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว ทำไมตัวกูสีเปลี่ยนไปเฮ้ยทำไมผมก็เปลี่ยนไปเอานั่นไงกูว่าแล้วตัวกูจริงด้วยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเกมบักไอ้เกมบักเหี้ยมาก <laughs> บักเปลี่ยนร่างตาหน้าตาไปหมดเลยเฮ้ยแต่ก็เท่ดีนะเมื่อกี้ผมแบบสไตล์แบบว่าดูเป็นแบบแรปเปอร์เนี่ยแรปเปอร์เมืองนอกอ่ะเออเฮ้ยผมอยากอยากอยากเปลี่ยน skin ตัวเหมือนกันเนาะเมื่อกี้เฮ้ยมาแล้วตื่นโอเค skip school ไปเลยโอเคเมื่อกี้เรียนละอืม อะไรในสวนสาธารณะอืมอุ้ยสาวสาวสาวยืนจับกลุ่มคุยกันเราก็เดินเข้าไปหาแม่งเลยสาวๆทำอะไรกันอยู่จ้าสาวๆก็หันมาแล้วก็บอกว่าเสือกอ้าวไอสัตว์อีเวนเอาไปไหนแล้วเอาไปด้วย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 เสือกเสือกด้วยว่ากูเสือกกูก็เสือกด้วยกันแล้ว <laughs> เอาไปไหนนะเฮ้ย เอาซูมไปก้อนเมฆไปทำอะไรกันในป่าปะเนี่ยเอ้ยโอ้เอาละอายุสิบห้าก็ลอกกันในป่าซะแล้วเอาเราวิ่งไปเก็บเพชรมามาอายุสิบหกมาต่อเลย โอ้โหกลางป่าเขาโอ้โหนกบินกับกาบ นกนกบ้านอะไรมันบินกับกาบอะไรวะเนี่ย จะฆ่าตัวตายหมู่ปะเนี่ยเฮ้ยมันยานะเฮ้ย อ๋อโดดน้ำโดดน้ำโอเคโอเคโดดน้ำโดดน้ำโอ้เล่นน้ำกันโอเคโอ้โหเหลือแค่เราสองคนแล้วจ้ะน้อง ไม่มีใครคล้องก็จิ้มเอ้ามีแต่จำโถเฮ้ยไม่มีจิ้มมาปะโถเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยฟรีได้หนึ่งเหรียญเรามีแค่สองโถก็ไม่ได้อยู่ดีอะไรว่าอดจำเลยโอ้น้องผิดหวังในตัวพี่โอ้โหพี่ sad boy เลยเฮ้ยโอ้โหน้องไปโดดน้องไม่ถอดเสื้อผ้าซะหน่อยวะน้องพี่ขอดูหน่อยอะไรวะเนี่ยเติมสิบสิบบาทสิบเหรียญมึงตั้งสามสิบสามบาทเลย โอ้โห ไอ้เชี่ยมึงเอาทั้งขึ้นทั้งล่องเลยปะเนี่ยไอ้โฆษณามึงก็เอาไอ้เหี้ยเติมโอ้โหเยอะแยะ เอาละเล่นเกมอยู่มันโอ้โหฮอกวอตส์เลกาซี่แฮร์รี่พอตเตอร์ไอสัตว์กำลังระเบิดฮอกวอตส์อยู่ตุ้มเอา sniper ยิงดับเบิลดอไอเหี้ยปล้นเงินเจ็ดแสนดอลลาร์ไหนอะไรเนี่ยอ๋อผู้หญิงผู้หญิงแบบว่างอนงอนเราเล่นเกมเฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยดับเบิลดอกำลังลอกกูเลยเฮ้ยอะไรมึงทำอะไรมึงเนี่ยไอ้เวนโอเคโอเคเราเราผิดเองนะเอากอดกอดกอดถ้าเกมไม่มี save auto มึงโดนไปแล้วอีวออีเวนเอาเอาเอาอะไรวะอะไรกอดกอดก็แล้วยังจะโกรธอยู่อีกทิ้งเราไปซะแล้วโอ้ แต่พวกเราไม่แคร์หรอกครับไปง้อ <laughs> แหม เวรเก่งมึงนี่อะไรนะกายร่างเออมึงจะโตกว่านี้เลยเหรอเนี่ยว้ามีกล้ามมาโอกลายเป็นพี่โตโอ้ยโอ้ยโอ้ยได้ดั่งใจนึก โอ้ยเอาละกด play ป่ะ อายุแบบว่าเขาเรียกว่าวัยวัยเฮ้ยอะไรนะวัยวัยเจริญพันธุ์เออ อะไรฮะดูดูอะไรดูสาวเอ้ยดูสาวจริงวะเฮ้ยโอ้โห อะไรเนี่ยมิเชลอะไรเฮ้ยอะไรวะเนี่ยมันคืออะไรคือ Tinder หรือเปล่าอันนี้อันนี้โตไปหน่อยไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวโตไปหน่อยโอ้ยนุ่งสั้นมาแล้วโอ้โหโอ้โหเต้น ข้างหลังมีคิงคองเนี่ยโอเคกูพอแค่นี้ดีกว่านะโอเคคนนี้น่ารักแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้วโอ้โหชื่ออาริสนะอายุสิบเก้านะเอ้ยเป็นน้องเราปีหนึ่งโอเคกำลังดีกำลังดีเลยอืมไปต่อวิ่งกรับกรับกรับโอ้โหยี่สิบเอ็ดนี่ทำอะไรนะอยากเห็นจริงมานะห้างแห่งหนึ่งเดินอุ้ยจูจีโอ้โหจูจีมันจีจูแล้วโอ้โหกินข้าวด้วยกันโอ้โหเต้นโอ้โหพี่ของจริงพี่เต้นโอ้โหแบบเกมเต้นเนี่ยพี่แบบระดับเทพเจ้าอยู่แล้วนี่ โอ้โหพี่ลูกบีเอ็กซงเอ็กโซบีเฮสนี่พี่ผ่านมาหมดอะไรนะกูมัวแต่โม้ไอ้สัตว์แม่งไปจิวเวลรี่ละ อะไรไหนรูปโปรูปโปอะไร โอ้โห ชิสองหมื่นดอลลาร์โอ้ยเอาทางซ้ายไปกูไม่มีตังค์สักบาทกูมีอยู่สามบาทเองนะมีอยู่สองเพชรเองอะไร อะไรอะไรโอ้ยมันด่ากูไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยมันมันสั่งเสียงมันด่าโอ้โหด่าจริงด้วยโอ้ทิ้งกูไปโอ้ยนี่มันบอกลอกนี่วะโอ้ไม่ซื้อให้แล้วมันก็ทิ้งมึงดีใจอะไรนะผู้หญิงทิ้งโอ้โดนผู้หญิงอีเวนอย่างนี้หลอกดีแล้วมันทิ้งเราไป โอ้กูไม่เอามึงเหมือนกันโอ้โหมันปอกลอกกูมีอยู่สามบาทมึงจะเอาอะไรนักหนาวะเนี่ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ยอะไรต่อไปเอออะไรเนี่ยอย่าบอกนะปัด Tinder หาหญิงใหม่เนี่ยเฮ้ยมึงไม่เข็ดนะเฮ้ย อะไรนะโฆษณาโอ้ยเหี้ยเสียวนิ้วเลยกูเอาละกลับมาต่อครับหญิงแม่งไม่คุยด้วยเลยแม่งน้อยใจวิ่งมามึงจะปอกลอกกูอีเวนด่าแม่งมีมีปุ่มด่าไหมฮะอ่ะชิบหายเอเอเวนอีอีอีอะไรนะเขาเรียกอะไรนะไอไอที่แบบปอกลอกผู้ชายกูลืมละเออ gold digger เออเวนโหพอไปซื้อให้แล้วแม่งแบบทิ้งเลยวิ่งหนีเลยผมไม่ได้ด่าเออผู้หญิงนะครับผู้หญิงอ่าน่ารักแล้วครับแต่ว่าเออไอผู้อีผู้หญิงในเรื่องเนี่ยแม่งอีเอ้ยงุดหงิดงุดหงิดโยนมือถือโยนทำไมเราโหตดชื้นยืนเหนียวลูกพ่อโอ้ยแม่งเอ้ยโทรศัพท์แพงโอ้โหโมโหใหญ่เลยโอ้โหพ่อเข้าใจลูกพ่อเข้าใจใจเย็นนะลูกนะจำกับอะไรมันจำบ้าอะไรไปเก็บไปไปเก็บมา เฮ้ย โอ้มือถือมาไปไหน โอ้ไปหางานทงงานทำให้มันรวยแล้วก็เอาไปทำให้อีนั่นเสียดายทีหลังดีกว่าลูกเฮ้ยอย่าโดดนะเฮ้ยเฮ้ยกูบอกอย่าโดด โดดปะเนี่ยเอาโทรมึงจะโทรศัพท์หรือมึงจะโยนเนี่ยกูงงโอเคโทรนะ โอเค ไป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  โอ้ย มันโหผู้หญิงคนเดียวอะไปซีเรียสเดียวโถ่เอ้ยปล่อยมันไปอ้าวแม่งยืน T-pose นะเอาคือกลับมาคืนดีกันตอนไหนเนี่ย เอา
Laisana.
อ้าวเฮ้ยอะไรเนี่ย bug อะไรเนี่ยเอามองไม่เห็นเอาวิ่งตามมาทำไมเนี่ยอ๋อคือเกมมัน bug เว้ยคุณผู้ชมเนี่ยก็คือจริงๆอีผู้หญิงมันวิ่งตามอีผู้ชายรวยนั่นไปนั่นแหละเอ้ยเวนโหย ดูมันทิ้งเราสองรอบเลย
Hmm.
เอ๊ะหางานทงหางานทำดีกว่าเว้ยโอ้ได้รวยๆมีเงินทำให้มันอิจฉาบ้าง
Ah.
ไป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 วิ่งต่อวิ่งต่ออุ้ยอายุยี่สิบห้าแล้วมาเป็นชายลำวงกันเป็นสาวไม่ได้ไงเออมาเพลไป อืมอะไรเนี่ยห้อง manager อุ้ยอะไรหรือว่าเราจะแบบมาเป็นอันนี้
Ah.
มาเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะมาหางานหรือไม่ก็มาเป็นเด็กเสิร์ฟกาแฟอ๋ออุ้ยอุ้ยกาแฟครับ
Hey.
Branga.
กาแฟครับ อร่อยไหมครับเจ๊โอ้รสชาติห่วยแตก รสชาติมันขี้นะด่ากู
Ah.
พันเชอต่อยแม่งเลยมันตบหัวเขาให้วันพันแมน นี่สวย <laughs> กูตายโอ้โหแม่งไอ้เหี้ยแม่งกระดับมือหนักจังวะโอ้มึงเป็นเบียร์ไซตามะปะเนี่ยเฮ้ยมันฟูบุกิหรือเปล่าเฮ้ยเปรโอเคโอเค เอาไปไปต่อไปต่อโอ้แม่งผู้หญิงก็ทิ้งโดนต่อยตายอีกชีวิตกูระทดจริงๆคนก็แย่งโอเคอ่าเช็ดเช็ดไปทำความสะอาด
Ah.
โอ้แม่งเอ้ยชีวิตโอ้โหแต่มันมีเรื่องอย่างอื่นได้กูทำไป
Ah.
แล้ว
Naramai Luna.
เหยียบหัว กูเสยแม่งก็ทีมั้งกระโปรงอ่ะเอ๊ะ ชีวิตแม่งแบบระทดมึงใจโอ้โหอะไรนะโอ้ชีวิตมึงโดนโตละกรรมลำบากหญิงก็ทิ้งแม่งเอ้ยเงินก็ไม่มีเอ้ยไปยี่สิบเจ็ดไปแล้วยี่สิบเจ็ดมามาเฮ้ยไหนวันหนึ่งในวันที่ยี่
Ah.
ปีที่ยี่สิบเจ็ดทำอะไรปวดขี้ปวดขี้ไปห้องน้ำไปเลยห้องน้ำชายดิไอ้หนุ่ม เออไปห้องน้ำหญิงไหมเดี๋ยวก็มีเรื่องอีกเฮ้ยแต่เรามีสี่บาทน่าลองห้องน้ำหญิงเหมือนกันนะ <laughs> เฮ้ยอะไรเนี่ยเคาะแล้วก็เออไปโถฉี่ใช่ไหมมันมันน่าจะเป็นโถฉี่แล้วนะเออไปไปเคาะดิเฮ้ยปวดขี้ไหมเหรอเราไม่ได้ปวดเยี่ยวปวดเยี่ยวต้องไงกุมหำกุมหำไปเคาะเลยก๊อกก๊อก กำลังแบบกำลังใส่เลย <laughs> พี่ครับผมปวดขี้ครับพี่โอ้อะไรมึง
Momarana.
เวทนี่ไม่รู้เลยไงว่ากูเป็นใครกูขี้โอ้วันที่กูขี้ไม่มีใครจะรอดจากกูได้นี่เป็นไงโอ้ของจองด้วยนี่มึงเป็นลูกเต้าเราใครเนี่ยมึงใหญ่มาจากไหนเนี่ยแต่ขี้มึงก้อนใหญ่มาก
Ah.
<laughs> ไปดูต่อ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 เอองั้นเลือกไปไอ้นี่แล้วกันนะโถนี่มันยังไงว่ามันเราจะขี้ไม่ใช่เหรอโอ้ยขี้ใส่ตัว
Pum, pum, pum.
ไอ้เกมนี่แม่งสุดจริงๆไอ้ขี้ไหนขี้ไหนโถเยี่ยวไอ้ โอ้ปวดหัว โอ้ปวดหัวเอาละครับวันนี้ก็ขอหยุดไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมมาตาหน้าเดี๋ยวผมริวจินฮาเกตจะมาเล่นกันต่อนะครับว่าเดย์ต่อไปเอ้ยไม่ใช่เยียต่อไปจะเป็นยังไงต่อไปนะกับชีวิตตดชื้นยืนเหนียวลูกรัก โอ้บอกเลยว่าพระเจ้าอย่างเราเนี่ยก็ต้องคอยกำหนดชีวิตมันต่อไปครับแม่ใครที่อยากดูต่อนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้มีการสมัครด้วยนะครับผมนะเป็นสมาชิกช่องนะครับผมเดี๋ยวจะเติมนี่เลยโอ้โลโก้เท่ๆเข้าไปนะใครสมัครโอ้ยิ่งแบบสมัครนานๆยิ่งโลโก้ยิ่งโหดสัตว์รัสเซียบอกให้เออบอกเลยนอกจากหล่อเท่แล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนะจ๊ะจุ๊บเออ